ไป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  สวยสดงดงามสมกับเป็นดีกรีแชมป์จังหวัดยโสธรนะครับ การติดโดยครูปินนะครับตอนนี้ ติดต่องานโชว์งานแสดงได้ที่ครูปินนะครับตอนนี้ มีการแปลขบวนแล้วตอนนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะคะถ้าการชมขบวนนี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่บุญบั้งไฟยโสธรนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะ ส่วนคุ้มวัดไหนนั้นรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของตำบลขั้นใหญ่ของเรานะครับ สร้างชื่อเสียงแน่นอนนะครับ สำหรับขั้นใหญ่หมู่หนึ่งหมู่ห้า มีการแปลขบวนอีกแล้วนะครับ สวยสดงดงามนะครับสมกับเป็นดีกรีแชมป์บั้งไฟยโสธรนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับคณะไหนนะครับต้องการ ว่าจ้างนะขบวนนางรำนะครับติดต่ ให้พี่พี่ยองนะคะพี่ยองคนเป่านกหวีดนะคะเจ๊ยองของเรา
เจ๊ลำยองเจ๊ลำยอง
เจ๊ลำยอง
นี่แหละคุณครูฝึกสอนนะครับ
ฝึกสอนของเราคือเจ๊ลำยอง สวยสดงดงามนะครับสมกับดีกรีแชมป์บั้งไฟยโสธร อ่าน้องมีน้องมีว่าไงน้องมี ตอนนี้นะกองยาวมีการก่อตัวนะครับ เป็นการโชว์นะครับการไล่ลำของกองยาวเหมือนกันนะครับ
ครับรับชมนะครับลีลาของคณะกองยาวนะครับ ของเยาวชนขั้นใหญ่ๆนะครับ กำลังโชว์ลีลาอย่างสวยงามนะครับ
ตอนนี้ครับได้ใหญ่กำลังจะมีการโชว์นะครับโชว์พิเศษนะครับ อุปกรณ์มาแล้วนะครับตอนนี้ เอาแล้ว ดินแดนพระเจ้าใหญ่นะป้ายแรก จะบังกันไหมล่ะ ดินแดนพระเจ้าใหญ่
ดินแดนพระเจ้าใหญ่ ลือไกลคุกข้องของจากสารนะครับตำนานบั้งไฟ
เป็นกระบองของ บ้านเขาไม่ใหญ่ใช่ไหมครับเป็นกระบองของบ้านเขาไม่ใหญ่นะฮะตอนนี้ ตำนานเมืองว่าไปแค่ไม่ใหญ่โอ้ไหนอ่านแล้วผม
นามสูงวิไลนะครับร่วมใจพัฒนานะครับ
อ่านมา มาดูกันนะตอนนี้จะเป็นการโชว์อะไรนะตอนนี้
วานเข่าแล้ววานนี่
เป็นการเตรียมข่าวแบบนี้
<laughs> นี่นะวานเข่าเนี่ย
บ้านเข่ากับมาแบบนี้เอาไปไปบ้านเข่าบ้านเข่า
บัด บัดมือได้แดดแดดขึ้นได้เร็วบ่เนาะมือได้
เป็นการเล่าถึงวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับก็คือการหว่านข้าวเนาะ
โชลีลาลูกไผ่บ้านกะพีนะครับเด้อ
หว่านข้าวแล้วก็ดำนา ดำนาแล้วก็เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จก็ปั้นข้าวบ้านเขาตีข้าว เออ เป็นการโชว์จากคุณครูยองคุณครูลำยอง แล้วก็จะตาเขียวแล้วพี่น้อง
ครับสำหรับท่านนายกนะครับอยากให้เต็มชุดเลย นะครับวันนี้นะครับ
หลังจากนี้จะมีการโชว์วิถีชาวอีสานนะ มีสวิงมาแล้วสวิงสวิง
ครับคืนนี้ก็ชมการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับ อย่าลืมนะครับ
สวยสดงดงามมากๆนะครับตอนนี้
พี่น้องเซียนบั้งไฟนะครับ
ด้านหน้าเป็นการโชว์การทอดสวิงเนาะหลังจากนั้นเป็นการ ป้ายป้ายเขาเรียกอะไรอ่ะคุณป่าย บ้านเห
เอาของจริงไว้นะครับ เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
โอ้หักคอใส่ของเมื่อวาน โอ้ยของน้อยพวก
จากโชว์ครบทั้งสี่ขบวน พี่น้องอยากเห็นทั้งสี่ขบวนโชว์พร้อมกันบ้าง ถ้าอยากเห็นขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า อีกสักครู่นะครับทั้งสี่ขบวนนะครับรอโชว์พร้อมกันด้วยจังหวะเร็วนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นลีลาตำข้าวนะครับ
ตามเข้ามา
สังเกตเบื้องแอวนะครับเด้อ
แล้วมันจะดูดยา
สังเกตเบื้องแอว ครับตำเขาสังเกตเบื้องแอวนะครับเด้อสังเกตเบื้องแอว
การโชว์ตำโคกตำสากนะครับตอนนี้
หางร้องไหมครับเบิ้งสังเกตเบื้องแอวหางร้องไหมครับ
วัฒนธรรมที่หายไปนานแล้ว อีกสักครู่นะครับประชาสัมพันธ์ไปยัง สี่หมู่บ้านนะครับสี่คณะนะครับและจะมีการโชว์จังหวะเร็วทั้งสี่คณะนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังสี่คณะนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ จังหวะเร็วทั้งสี่คณะนะครับตอนนี้